อ่ะเริ่ม
สวัสดีนะครับ อันนี้ฟาร์มหนูนาพากันรวย จากสิงห์บุรีนะครับ อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีตำบลท่างามนะครับ หรือที่เรียกติดปากกันง่าย ๆ ก็คือเขื่อนบางโฉมศรีนะฮะ ฟาร์มของเราอยู่ติดกับสายเอเชียนะครับ วันนี้เรามีโอกาส มอบสิ่งดีๆให้กับลูกฟาร์มเรานะครับ ก็คือวันนี้เรามีสินค้าคือหนูนาพากันรวยเราวันนี้เราออกอยู่ที่สิบคู่นะครับ ก็ เดี๋ยวลูกค้าเรามาจากนครสวรรค์นะครับ ช่วงประมาณสิบโมงลูกค้าจะมารับสินค้า อันนี้เราจับหนูของเราได้จับคู่ไว้เรียบร้อยทุกคู่นะฮะ ก็พอไปอยู่กับเขาหนูเราก็ สามารถที่จะ ออกลูกให้เขาได้ คิดว่าไม่น่าเกินยี่สิบวันนะฮะ หนูก็จะออกลูกได้ เพราะว่าเราจับคู่ไว้ ประมาณสิบห้าวันแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับกับลูกค้าที่มาใช้บริการของเราขอบคุณครับผม